วันนี้จะสอนวิธีการหา Double Trouble นั่นเองครับ ซึ่งมันก็คือเลื่อยนั่นเอง ซึ่งเลื่อยเนี่ยก็เป็นอาวุธชิ้นเดียวที่ต่างคนก็อยากได้นะ เพราะว่าเลื่อยเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ง่ายเองแถมไม่พอเนี่ยดันถ้ายิ่งชาร์จเนี่ยยิ่งแรงกว่าเดิมอีกนั่นเองครับ และยังทำ damage ได้ต่อเนื่องอีก เรามาดูการโจมตีปกติครับ ซึ่งการโจมตีปกติจะเป็นการปาดเลือดพร้อมกับเก็บ stack นั่นเองครับ ปาดเลือดประมาณสองครั้งนั่นเอง ถ้ากดชาร์จเนี่ยมากเรากดชาร์จเนี่ยเลื่อยจะทำการชาร์จนั่นเองครับ เมื่อหากชาร์จได้ได้เต็มที่เสร็จเนี่ยจะทำการพุ่งไปด้านหน้าแล้วยังไม่พอจะปาดศัตรูเองและไม่พอเนี่ยยังเก็บเกจของค่า stun นั่นเองครับ ซึ่งท่านี้เป็นท่าอันตรายด้วยนะครับ ส่วนวิธีการหาชิ้นส่วนตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ในด่านนี้ครับใน chapter สามนั่นเองครับ เมื่อเข้าเกมแล้วเนี่ยก็ให้ทำการเดินตามผมนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยให้เราเดินตามที่เขานำทางให้ก่อนนะครับ จนถึงจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามเคลียร์มอนด้วยครับ เพราะว่ามอนในของในด่านนี้น่ารำคาญมากเลยนะครับ สังเกตจากแถวนี้นะครับ มันจะมีเลเซอร์ติดตามตัวอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยจะให้เราไปที่แถวจุดนั้นใช่ไหมครับ แต่เราจะไม่ไปยังไม่ไปจุดนั้นนะครับ เราจะหาของก่อน ซึ่งเราต้องหาอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งทางตรงนี้ครับถ้าคุณสังเกตตรงกล่องดีๆเนี่ย นั่นก็คือกล่องที่ Double Trouble จะอยู่แถวนั้นนั่นเองครับ ซึ่งกล่องนี่แหละครับที่เราจะได้เลื่อยนั่นเอง โอเคนะครับ ซึ่งพอเราได้กล่องเสร็จเนี่ยก็ให้เคลียร์ด่านนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าออกเกมนี้เราจะไม่ได้ของนะ เราต้องเคลียร์ด่านนี้ให้ได้นะครับ ก็ก็ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจแล้วก็ดูคนดูเยอะเนี่ยผมก็จะทำคลิปนี้ต่อไปอย่างเกม Armored Core นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับ ที่ขอบคุณมารับชมนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ ขอให้ได้เกมสนุกนะครับ
贈り物をくれるのですね。素敵だ。